ครับ วันนี้จะมาแนะนำ การล้างทำความสะอาดเลนส์แว่นตากับกรอบแว่นตาอย่างถูกวิธีง่ายๆทำด้วยตัวเราเองที่บ้าน เดี๋ยวเชิญชมนะครับ ในขั้นตอนแรกเราล้างกรอบด้วยน้ำเปล่าเพื่อชะล้างฝุ่นให้สะอาดก่อน ที่จะใช้น้ำยา หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำยาล้างจาน บีบใส่ที่มือผสมให้น้ำเล็กน้อย เจือจางนะครับ แล้วก็ นำมาที่ ใส่ที่ผิวเลน โดยการลูบเบาๆทั้งด้านหน้า และก็ด้านในเลนนะครับ หลังจากเช็ดที่หน้าเลนเสร็จแล้วเราก็เช็ดไปตามที่ตัวกรอบก้านขา ที่อยู่รอบๆ ให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อไปล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ที่ ผิวกรอบเนื้อวัสดุของกรอบ ได้ใช้น้ำยาล้างจานในการล้างเลนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่า ให้สะอาดนะครับ ให้น้ำเปล่าไปล้างที่ ผิวเลน ให้น้ำยาที่เราล้างอยู่ให้ออกให้หมดนะครับ นะครับถูเบาๆไปให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับซับไปที่หน้าเลนทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ซับน้ำที่เกาะตามผิวเลนและก็ตามตัวกรอบหรือว่าก้านขา ให้แห้ง เมื่อเราซับด้วยกระดาษทิชชู่ให้น้ำที่เกาะตามหน้าเลนและก็กรอบให้แห้งแล้วเราก็มาใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ ในการเช็ดเลนอีกครั้งหนึ่งโดยการเช็ดไปทางเดียวกัน ตามตัวอย่างเลยนะครับ เช็ดไปทางเดียวกันลูบเบาๆครับไม่ต้องไม่ต้องกดแรงนะครับ เช็ดให้แห้งที่ผิวเลนเสร็จแล้วก็มาเช็ดตามหน้าแว่นหรือว่าตามก้านขาให้แห้ง
แว่นเราก็จะสะอาด เลนส์ก็จะใส แล้วก็ใส่สบายตามากเลยค่ะ